สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคุณอาตานะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Happy Humble Burger Farm โอ้โห Happy มันจะ Happy จริงหรือเปล่า กดแท็บเพื่อดูสิ่งที่เราต้องทำเหรอ อ๋อ ดูสิ่งต่างๆ โอเค WASD เคลื่อนที่ปกติ Interaction ปฏิสัมพันธ์ของหรือเปล่า กด E Look around ก็หันซ้ายหันขวา คลิกขวาหยุดไอเทม กด Control เพื่อหมอบ กด Shift เพื่อวิ่ง กด Space เพื่อกระโดด โอเค เหมือนจะมีแค่นี้ แล้วก็มีอะไรบอก You can feel if something
Hey kid, wake up.
ไม่รู้ว่ะ
Where are
คือข้อมือ คู่มือเยอะมากเลย เดี๋ยวค
Hop in the
ลิปนี้ผมจะเล่นแบบมั่วๆกันนะ
get over to the restaurant.
คลิปที่2 เดี๋ยวค่อยไปหา
Being late is not a good way to start your first day,
ว่ามัน
and you
ให้ทำอะไรบ้างตามคู่มือนี้
read manual.
โอเคครับ กดแท็บเพื่อปิดลง เราอยู่ในบ้าน บ้านอะไรไม่รู้ ภาพเป็นแนวแบบ ดูเหมือนแบบไงล่ะ กดตานิดๆนะ จริงๆ กด E อะไรไม่ได้ ไอ้ขวาเปิดประตูไม่ได้ ประตู วิ่งเร็วมากนะเกมเนี้ย ดูดิ เหมือนจะได้วิ่ง ตรงนี้มีหนังสือ กดอะไร หยิบ เอาใหม่ดิ อ๋อ คุณหา collectible listen สักอย่างหนึ่งแล้วจะรอ นี่เหรอ ให้เราเปิด โอเค เปิดฟัง ตรงนี้มีโทรศัพท์ ตู้เย็นเปิดไม่ได้ ประตูเปิดได้ อ้าว ชิบหายไม่ได้ฟังอะไรเลย เมื่อกี้ได้เป็นเพลงเฉยนะ ไม่น่าจะมีอะไร เรา ออกมานอกบ้านแล้วครับ มีรถยนต์คัน หนึ่ง
Careful driving out there. It's been snowing
ขึ้นรถ แล้วก็ขับไป
like crazy.
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนนะ
This honey badger. Crazy cliffhanger for a 7-year-old.
ลงมาแล้ววะ มาเจอกับร้านอาหาร เข้ายังไงวะโอเคเข้าได้ละ ข้างในก็จะมี Turn on the open ready to begin the workshop โอเคเริ่มงาน เฮ้ย ของจริงปะเนี่ย โอเค ไม่รู้ว่าทำอะไรผมแบบ เปิดปิดไฟ แล้วก็เปิดไฟ ดูเข้าไป เป็นเหมือนแบบ เวลาเด็กๆมาซื้ออาหารกินเนี่ยแล้วก็ พอกินเสร็จก็มาเล่นกันตรงนี้นะครับหรือแบบมาเล่นกันแล้วก็เหนื่อยไปกินอาหาร นี่ไม่รู้เป็นอะไรนะ ข้างล่างมีของครับโอเคย่อไป ซ่อนคนไม่ได้หรอกวะ เอาตังค์ หยอดไปแล้วก็เล่น เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็หมุน กี่บาทวะเนี่ย3 เหรียญ3 เหรียญ3 coin per play ใช้3 เหรียญเพื่อเล่นนะ โอเค ไม่ได้นะ เล่นใหม่ ไป3 เหรียญ ขอแจ็คพอตหน่อยดีวะ ไม่ได้ อ่ะ อันนี้เล่นได้หรือเปล่า เอาไหม ดูกว่าจะได้อ่ะ ยังไม่ได้เลยอะ อะไรวะ ไม่น่ามีอะไรนะเอาเถอะ ไปดูอย่างอื่นกัน ตรงนี้ มีรูปปั้นวัวรูปปั้นไก่ที่มันก็สยองอ่ะจริงนะ ดูดิ มานะ sorry out of order มีของ ออกมา อ่ะโอเค ตอนนี้ก็เปิดร้านเรียบร้อยละ ต้องใส่ถุงก่อนเหรอวะ รอสักครู่ครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาไงเฮีย ก็เอาไปดิ โอเค อ๋อโอเค เริ่มเข้าใจละ อันนี้เอาอะไร soft drink กับ snack ไปก่อน ใช่ปะ shake shake soft drink shake shake คืออย่างวะ อันนี้เหรอ นี่แหละอันนี้แหละ เปิดถุงมา เอาใส่ถุง soft drink ด้วย ใส่ถุง แล้วก็ pork เนื้อหมูเนื้อหมู อันไหนวะ เนื้อหมูในไหนอะ นี่ไง โอเคย่างอยู่ แซนด์วิช อันนี้ว่าแซนด์วิช นี่แหละ ทิ้งซะ ทิ้งซะ วิชตอนนี้แซนด์วิช แป๊บหนึ่งดิ
Nope.
แป๊บนึงนะ
I'll have to ask my accountant about that.
จะทำไงวะเนี่ย เฮ้ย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  เกิดอะไรขึ้น เอาสองอย่างก่อนได้ไหมลุง ของดีนะนั่นน่ะ เราใส่ไงวะ ทำตรงนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อบน เรียบร้อย ครับสวยงาม วันนี้เอา something shake หนึ่งเบาๆ ก็อันนี้ แล้วก็ โอเค ชิวๆแล้วว่ะ อะไรวะต้องใส่ผักด้วยเหรอ มีชีสเยอะนะ ให้หมดน่ะ หัวหอมอีกหนึ่งแผ่น เหมือนจะเป็นของดีว่ะ ของอิ่มอร่อยมาแล้วครับได้เฉย
Nice.
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ Happy G ไฟ ผมทำไปแล้ว แค่เนื้อเฉยๆไฟหายไปนะ ไฟ อ๋อนี่ เรียบร้อย ผมเอาชีส ใส่หมูหัวก็ได้มั้งเอาให้ครบอ่ะ ชีสก่อนก็ได้ ผัก โอเคเหมือนจะดี เยี่ยมเลย ทำเป็นแล้วอ่ะทุกคน ตกแต่งสไตล์ผม พอจะเวียนหัวหน่อยๆนะครับ ทนไว้ครับทุกคน ผมเองก็เวียนหัวเหมือนกัน โอเคสุกละ อะไรวะไม่ดีเหรอวะ ใช่ไหม ไม่แล้วทุกคน นานเกิน เอาไหม ให้ผมกด อีกสองคน
A few moments later.
สุดท้าย สไฟล์สับเล่นแล้วก็เช็ค ไฟล์มีอยู่แล้ว ไฟล์ soft link แล้วก็เช็ค เสร็จ หมดของวันนี้ อะไรวะเนี่ย ทำพิซซ่าเล่นอย่างนี้เหรอเอ้ยทำพิซซ่าทำแฮมเบอร์เกอร์เล่นอย่างนี้เหรอ มันเพิ่งจะเริ่ม มีเสียงโทรศัพท์นะครับทุกคน
Hello, Happy's Humble Burger Farm appreciates your business. All employees are currently busy. Please leave your name and number and we'll get back to you.
Hey, kid. Great job. That was your first day. Now go home, get some rest, and we'll do it all over again.
ให้เรากลับบ้าน ใช่ไหม Now go home โอเคกลับบ้านกลับบ้าน บ๊ายบายนะทุกคน กลับบ้านเพื่อไปนอนรถอยู่นู่น
Run over by a 200 elk.
กลับบ้านครับทุกคน
They actually do exist. It's not a myth.
เหนื่อยมาทั้งวันวะ
I was hiking in Califon one time and I saw a herd of them.
อ๋อ ผมมันเหนื่อยนะ แต่เริ่มคุ้นละเริ่มชินละทำได้ละ โอเค บ้านกัน ไปนอน ตื่นขึ้นมา กลางทุ่งหญ้าสีขาว มีหิมะโปรยปลายแล้วก็มี
Oh, hell no!
เป็นวัวยักษ์ มันทำไมวะ ชื่อตัวโคตรใหญ่ ผมจะตามมันไปนะ เราไม่กลัว ดูดิ เหมือนเป็นความฝัน เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันรู้สึกเหนื่อยมากเลย คือจริงๆแล้วผมเล่นเป็นชั่วโมงนะเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าหาทางไปไม่สักที แต่ตอนนี้เราก็รู้วิธีแล้วครับว่าทำยังไงบ้างทำอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นกันต่อผมอยากจะรู้เหมือนกันครับว่ามันจะหลอนสักแค่ไหนนะครับเกมนี้ อันนี้มีหนังสือ เพิ่งเห็นเลยนะเนี่ย เป็น Art and Draw Doodle คืออะไรวะ Doodle อ่ะทิ้งไปเถอะ เหมือนจะไม่สำคัญเท่าไหร่ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ